สวัสดีค่ะวันนี้ครูพีทพาทุกคนมาวาดรูปแพนเค้กแบบนี้กันเลยนะคะ บัตรที่ใช้ก็คือบัตร Little Cat บัตรเซตนะคะ ใครที่สนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ น้องราคาหลักสิบเท่านั้นเอง เริ่มต้นจากการที่เราจะวาดเป็นสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยครูพีทก็จะแยกน้องมาเนาะ เพราะว่าเราจะทำเป็นบทเรียนแบบรูปภาพเอาไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยเหมือนกันเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปใครที่ดูรูปภาพแบบไม่เข้าใจก็มาดูคลิปเพิ่มก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการวาดครีมให้กับน้องเลย ก็จะเป็นครีมสีขาวๆแบบนี้นะคะ เราก็อย่าลืมลากมาถมแบบนี้ ใช้สีที่เข้มกว่านะคะ ระบายลงไปตรงฐานเลยแบบนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะที่มีความลึกขึ้นนะคะ แล้วก็หนุนขึ้นนั่นเอง แล้วทำการจัดเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็เติมสีที่สว่างขึ้นนะคะ ทำให้มีความลึกแล้วก็ความนูนให้กับเจ้าตัวครีมนั่นเองเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลากมาอีกภาพหนึ่งนะ แล้วเราก็เปิด layer ใหม่นะคะ เราก็มาทำการเริ่มวาดรูปของแพนเค้กเลย ใครที่ชื่นชอบการวาดรูปขนมนะคะ ฝากกดติดตามครูพีทด้วยนะว่าซีรีส์ขนมหวานก็จะมาเรื่อยๆนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนวาดรูปง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวแพนเค้กของเรานะคะ ก็จะมีการทับสีต่างๆลงไปแบบนี้เลย เพื่อให้น้องเขามีความลึกขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ดูนูนมากขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นรวม layer แล้วเราก็ทำการลงสีครีมเพิ่มอีกหนึ่งชั้นกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกับชั้นข้างบนเลยนะคะ เราก็ใช้สีที่เข้มกว่าลงไปเลย เห็นไหมคะว่าเทคนิคและวิธีการไม่ได้ยากเลย จากนั้นครูพี่ก็จะทำการกรุ๊ปมันแล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ และเราก็จะมาวาดในส่วนถัดไปเลยนะคะ เราจะวาดเป็นสตรอเบอรี่ชิ้นเล็กๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ น้องจะได้ดูน่ากินมากขึ้นนั่นเองเนาะ ใครที่อยากจะวาดรูปอื่นๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อยากให้ครูพีทวาดรูปอะไร หรือว่าอยากให้วาดเป็นรูปไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการวาดเจ้าตัวแพนเค้กเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะคะ หลังจากวาดแพนเค้กเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้เราว่าในส่วนของฐานนะคะ ก็ใกล้จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หรือใครอยากจะเพิ่มเติมความน่ารักนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้เลย เห็นไหมคะว่าการวาดแพนเค้กในรูปแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ไม่ได้ยากเลย หลังจากตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเขียนชื่อว่าแพนเค้กก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเอ่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามครูพีทไว้ด้วยนะ เด็กๆทุกคนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะ ใครที่ชื่นชอบการวาดรูปนะคะ ก็ฝากบัตรของครูพีทไว้ด้วยนะ บัตร Little Cat แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย